แน็กชาลี เคลื่อนไหววอนอย่าพาดพิงหลังถูกจับตาเลิก เก๋ไก๋ เคลื่อนไหวแล้ว แน็กชาลี หล่อร้อนเงินมาเองวอนอย่าพาดพิงใครหลังถูกจับตาจอดดราม่าลือเลิก เก๋ไก๋สไลเดอร์ กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนต่างพากันติดตาม หลังจากที่เก๋ไก๋สไลเดอร์ และแน็กชาลี เพิ่งจะเปิดตัวคนสนิทคนรู้ใจได้ไหมทันไรทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำเพราะฝั่งของสาวเก๋ไก๋จู่ๆก็ลบคลิปคู่แน็กหายเกลี้ยงจนเกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนในตอนนี้ ล่าสุด แน็กชาลี หล่อร้อนเงินเคลื่อนไหวเองขอบคุณทุกความเป็นห่วงและกำลังใจ วอนอย่าพาดพิงใครในทางไม่ดีแนะนำควรพิมพ์คำว่าหล่อมากดีที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้มีการปรากฏคอมเมนต์ของเก๋ไก๋ในทำนองเอ่ยชื่นชมและขอให้แน็กโชคดี โดยหนุ่มแน็กก็ได้มาคอมเมนต์ตอบเช่นกัน จนหลายคนต่างคาดการณ์ว่าทั้งสองคนน่าจะเปลี่ยนสถานะกัน หรือเข้าใจง่ายๆคืออาจจะเลิกล่ากันไปแล้วกลับมาเป็นพี่น้องที่ดีเช่นเคยอย่างไรก็ตาม ต้องรอทั้งสองคนออกมากล่าวอย่างชัดเจนอีกครั้ง และขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้